สวัสดีครับ Swim Bike Run Talk นะครับก็วันนี้กลับมาเป็นครั้งที่2นะฮะกิจกรรมปั่นวิ่ง Brick Session นะครับที่ Stage Find The Real You โดย Optima Bike และก็ทีมงาน OP Academy นะครับก็กลับมาจัดกันอีกครั้งนะครับกับเสาร์สิ้นเดือนนะครับทุกๆเสาร์สิ้นเดือนเราก็จะมาเจอกันแบบนี้นะครับกับกิจกรรมปั่นวิ่งนะครับชวนเพื่อนๆนะครับมาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการวิ่งนะครับโดยวันนี้นะครับก็เป็นครั้งที่ 2 ที่เราจัดโปรแกรมมานะครับก็จะเป็นการทำ short brick นะครับวิ่งสั้นๆนะครับแล้วก็ปั่นสั้นๆนะครับทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ 4-5 รอบนะครับเป็นไปตามโปรแกรมที่ทางโค้ชอุ้ยนะครับของเราที่มาจัดโปรแกรมให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายใน session แบบนี้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมี session เกี่ยวกับเด็กนะครับซึ่งอันนี้เด็กก็เราทำลักษณะของการชวน เพื่อนๆที่มีบุตรหลานนะครับก็พาเพื่อนเด็กๆนะครับวัยตั้งแต่ 3 ขวบถึง 10 ขวบนะครับมาออกกำลังกายนะครับในกิจกรรม Playtime Activity นะครับก็จะเป็นการฝึกการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับวิ่งแล้วก็รวมไปถึงการปั่นจักรยานเองก็ตาม หรือว่าการเล่นจักรยานรถไถนะครับเพื่อให้ได้ทักษะนะครับในการออกกำลังกายต่อไป แล้วก็เด็กๆก็จะได้เข้าสังคมนะครับรู้จักเพื่อนใหม่ๆนะครับแล้วก็เล่นอย่างสนุกนะครับแล้วก็ถูกต้องนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้กิจกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ